สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาไปเล่นทางอำเภอช่องเม็กนะครับอำเภอสิรินธรนะครับ ไปส่งเทอร์โบข้ามลาวนะครับผม ก็ เพิ่นติดต่อมาหาอาจารย์ต่อมนะครับ ว่าเพิ่นให้10,000ครับเป็นเทอร์โบเก่าเก่าหานะครับ ไปก็ไปนมเวทแดงครับแล้วก็น้องชายครับผู้ขับรถหน่อย ถือเอาไปขึ้นหลังกระบะเฮาปะ ครับเตรียมของเรียบร้อยครับออกเดินทาง ตั้งไปเที่ยวพัทยาหน่อยนะครับเสียเบียร์กับไปครับนี่ครับ ได้รถใหม่ไปเลย ก็จานต่อมรถด่วนก็ออกก่อนแล้วนะพี่น้อง งานมันเกิดเพิ่นครับเพิ่นว่าสิพาไปกินไปเลี้ยงเพิ่นว่า จักมันเพิ่นสิเลี้ยงบ่บุญเหรอ อยู่สิรินธรครับไปก็สิบ่ค่ำครับก็สิลบมา ไปครับออกเดินทางนำกันพี่น้องให้หนุ่มเวทแดงกับไปนำกันนะครับ เป็น ลูกค้าทั้งจำปาสักบ่ครับเพิ่นติดต่อมาว่าเอามาส่งช่องเม็กครับ เพิ่นก็สิข้ามฝั่งมาเอา ฝั่งไทย ไปออกเดินทางพี่น้องเดินทางปลอดภัยครับ คำคูณคำคูณ เช็ครถแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนนี้ พร้อมลั่นอินครับ ใส่แว่นตาดำถี่แต่ว่า เราไปส่งเขาก่อนพี่น้องก็ได้เงินคืนครับ หลังจากเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ไปเบิด16,000 17,000นะครับผม ไปออกเดินทางนำกันครับผมเนี่ย หัวหน้าหารก็กลับมาแล้ว ลงไปนำบ่ เพิ่นก็อยากไปนำอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นยากครับยากลูกหน่อยเพิ่นลูกเขาก็ออก ไปอยู่บ่ ไป <laughs> ไปออกเดินทางพี่น้องบ้านนี่ ก็สิไปเส้นพิบูลมังสาหารนะครับ จากเราสโกกบ้านผมบ้านเสียเบียก็บ่ไกลกันดอกพี่น้องเพิ่นอยู่เขตม่วงครับผมหังอยู่ติดเขตเพิ่น เสียเบียกับผมห่างกันอยู่5 กิโลครับหมู่บ้าน ผ่านกันอยู่3-4บ้านนะครับก็ฮอดบ้านเพิ่น บ้านผมมันติดเขตอำเภอม่วงนะครับ ติดต่อกัน ไปหากันได้ง่ายครับ มันเชื่อเมาก็สิให้นี่นะครับครับให้ ไอ้หนุ่มเบรกแดงเขาเลยแหละครับรถใครแน่พี่น้องยามไปกุดกระปุ่นบ่ได้เพิ่นขับลงมา ครับพี่น้องเฮาก็ได้ฮอด อำเภอสิรินธรนะครับฝนฟ้าก็สิตกพี่น้องตอนนี้ประเทศลาวน่าจะตกแล้วนะครับผมครับวิวเขาสวยๆครับข้างหน้าเฮา เอาอีกให้เพิ่นได้เลย วิวเขาสวยๆครับผม ก็เดินทางมาฮอดอำเภอสิรินธรครับ เดี๋ยวไป ด่านช่องเม็กนะพี่น้องเขาสิขามมาเอาครับเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ปากเซ่ว่าซั่น เพิ่นให้ผม10,000 บาทนะครับโอเก่าเอ็มเก่าหาเอา ช่วงนี้ก็มันขามเหล้าเนี่ยพี่น้อง มันของขามเหล้า รถก็ขามไปแล้วคันหนึ่งโอก็ขามไปแล้ว มีลงอะไรเงี้ยงถ่ายอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับถ้ามีขายให้ก็จะมาส่งให้นะครับถ้าได้ราคา ครับก็จังไปพบกันอยู่หน้าช่องเม็กนะครับต่อกันไปเรื่อยครับผม มาหอดจอดถึงพี่น้อง ล่าสุดฝนตกครับตกแห้งพร้อม มีด่านสองเมกนะครับโบนะครับยืนเรียงหน้ากันหัวปลอนไปเล่นอยู่ เครื่อง ไอ้นุ่มเมดแดงไอ้นุ่มเมดม่วงครับ ยืนรีฝนอยู่เสียเบียร์ก็มาแล้วกัน ตอนนี้ก็รอเข้าขามมาเอานะครับพี่น้อง เอาไว้ ถ่ายตอนเข้ามาหอดนะครับ กลับครับพี่น้อง ก็ สิไปพัทยาหน่อยนะครับไปสิรินธรต่อ เพราะว่า ทั้งเพิ่นนะครับทั้งเพิ่นที่เพิ่นมารับเทอร์โบนะเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปนะพี่น้อง ก็ มีเหตุและผลของเพิ่นล่ะครับ แต่เพิ่นก็ติดตามตลอดนะครับทั้งสองอาจารย์ต่อมกับสองผมนะครับโบตัวนี้เนี่ยขายกันย้อนอาจารย์ต่อมนะครับเขาเพิ่นทักไปซื้อกับอาจารย์ต่อมนะครับผม ก็ เพิ่นก็สอมรถอยู่ทั้งสป.ลาวนะครับอยู่ ทางปากเซ่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปใส่รถเก่าหานะครับใส่รถเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็มีเหตุและผลนะครับที่บ่ได้ถ่ายคลิปผมก็ขอเพิ่นถ่ายนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องก็ได้แต่รูปนะครับมา ลงให้เบิ่ง จะได้ก็ไปพบกันอยู่ที่พัทยาหน่อยมานะครับไปหาสออาจารย์ใหญ่เรียนกันพี่น้องว่าสิถ่ายคลิปตอนส่งเทอร์โบเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายครับก็บ่ว่ากันพี่น้อง ทุกคนก็ต้องมีลิขสิทธิ์ของเจ้าของนะครับความจำเป็นของเจ้าของ คือเพิ่นบ่อนุญาตเฮาก็คือบ่ถ่ายนะครับแต่เพิ่นอนุญาตก็สิได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะพี่น้อง ไปกันต่อครับผม ว่าแพ้นี่ครับพี่น้อง หลังจากเอาเทอร์โบส่งลงแล้ว ก็สิเอา ให้อาจารย์ใหญ่ผู้เจ้าของวันเกิดเพิ่นเลี้ยง สังสรรค์เล็กน้อยครับ วันเกิดเพิ่นครับมื้อนี้ เสียเบียร์อุบลครับกับน้องชายเพิ่น ไปทางไหนนะเฮา เอาตัวสีย่างไปทางไหน บอก
อุ้ยหัวบ่ได้ว่ะ พอมันกินหาดอีกเด้อบ่สะใจ
กินผู้เดียว
กินตัว ห่วยมันก็อยากเหี่ยแท้
ฝากกินได้เป็นยังไง
สองคนดังลงขึ้น
หวานเจี๊ยบมาได้ไสมื้อนี้
ครบเมนูพี่น้อง
มาได้
ก็สิกินแล้วก็สิ ห่อกลับบ้านนำนะครับให้พ่อให้แม่กินนำ ญาติพี่น้องยายน้อง ก็สิซื้อน้ำหวานเพิ่นเมื่อนำจักหน่อยพี่น้อง ขายเถอะผมมาก็บ่ได้ใส่แล้วครับเอาให้เพิ่นเบิดเด้อ
โอ้ย บ่ให้เพิ่นตีเพิ่น
จานเดือมรถด่วนพี่น้อง จมแว่ๆอยู่นี่แหละนึกเป็นอิหยัง
โอ้ย เพิ่นบอกแล้วว่า เฮ็ดงานซุมื้อ เงินค่าเจ้าโอจ่ายให้แล้วบ่จะคืนผมพี่น้องมาจ้างเป็นแท้
โอ้ย เงินเนาะ มันบ่เข้าไผออกไผเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อน้ำบ่มีเลยพี่น้อง
บ่มีดอก
จ่ายให้เพิ่นอยู่ ชั่วอีดีพี่น้องก็ได้
เพิ่นละเลยสิจ่ายให้ โอ้ย ไผสิบ่เอาเนาะพี่น้อง มันพี่น้องก็เอาผมว่า มีผู้จ่ายให้เพิ่น
แต่ว่า
ไหนน้องเม็ดแดงคือรอแท้บ่เนี่ย โอ้
ครับผม บ่บูชาบูเตจะบูชา
ตอนนี้ท่านได้ถึงขีดนะครับ ถ้าถึงขีดก็สิเว้าดีกว่านี้แหน่จักหน่อย <laughs> โอ้ สังคมโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จักได้จักนาทีดอก มันได้พอ 10 ให้เขานะ ให้เขากินข้าวกินน้ำกันครับ
เขาลงโหลดแล้ว เอากินมาเพราะในครบนะครับ
หลังจากส่งเทอร์โบข้ามฝั่งไปที่เรียบร้อย มันคือหมานแท้ฮะ คือหมานฝั่งลาวแท้
มักปากเซ่เลยครับ แต่ผู้สาวเพิ่นมักปากเซ่
โอ้ย ผู้สาวอยู่ปากเซ่ก็สองคนเนาะ
โอ้ย
ให้มีสมองสวอนเนาะพี่น้อง บางเทื่อยามมันก็พอได้ไปเฮ็ดงานทางลาวมาแหน่จักหน่อย
โอ้ พอได้ว่าเฮ็ดงานบ้านแม่เฒ่า
แม่น โอ้ ให้เฒ่าไปไหนนะให้
คือเหมือดเลย
โอ้ เนี่ยกินมีแต่แซ่บๆ ครับ
แซ่บอยู่บ่ มันได้กินอยู่ <laughs> ไอ้เนี่ยกินแซ่บอยู่บ่นี่ครับ
แซ่บทุกอย่าง
<laughs> ผู้แซ่บอยู่แล้วครับ แต่ผู้อ้ายเพิ่นมาเสิร์ฟเพิ่นยังว่าแซ่บ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับผม เนี่ยกินทยอยมาเรื่อยๆ ครับ สั่ง